ดูมาตอนพี่ลงจะปิดร้าน พี่ลงบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดให้ถ่ายนะครับ ขอบคุณครับ มาช้านะ ผมไปเดินข้างในก่อนนะครับ มาปลาหมอสีช้า พี่ลงกำลังปิดพอดี โชคดีเจอนะ พี่ลงเปิดไฟให้ถ่าย โอเค เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเนาะ Flower Horn ห้าร้อยห้าสิบ ไม่มีไฟด้านหน้านี่สิ แต่ดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็พอได้เลยนะฮะ อ๋อ ตัวนี้ห้าร้อย ตัวนี้ออกเป็นปลามุกนะครับ มุกโหดๆอย่างนี้ก็น่าจะเป็นลูก F แหละเนาะ ข้ามหัวหมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่เปิดไฟให้อยู่แป๊บนึง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นลูก F ใช่ไหมพี่
ครับ Power F
Flower F อ่า ลูก F นะครับ Flower F แต่อาจจะระบุไม่ได้เลยนะว่า F อะไร <laughs> ผมก็ดูมันดูยากจริงเนาะ จะว่าไป มองแค่ว่ามันเป็นลูก F แล้วกัน แจ้งว่าเป็นลูก F แล้วกัน เริ่มต้นที่ตัวนี้แล้วกันเนาะ สำหรับปลาวิ่งตู้นะครับ หกร้อยบาท ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็น Flower Horn ครับ Flower Horn แดงมุก มุกปะปลายขึ้นหัวด้วยนะครับ ทรงหุ่นทรงเครื่องก็สมบูรณ์ดีนะครับ ปลาน่าจะสี่นิ้วนะ ด้านบน ด้านบนออกมุกหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างใส่ดาวไว้ด้วยอ่ะ ใส่ดาวไว้เพราะว่าเหตุใด มุกข้ามหัว เลยใส่ดาวเหรอ อันนี้ไม่มั่นใจ <laughs> ใส่ดาวไว้เพราะอะไรนะครับ แต่ก็เป็นปลาทรง flower horn เลยนะครับ มุกสวยงามข้ามหัว ปลาก็ไซส์น่าจะห้านิ้วนะครับ สี่นิ้วกว่าห้านิ้ว ถัดมาด้านข้างคล้ายๆกันเลยนะ มุกคล้ายๆกัน ตัวนี้ได้แดงเพิ่มขึ้นมาด้วย ราคาไม่มีนะครับ ไม่ได้เขียนราคาไว้ แต่ปลาคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยบาทนะครับ เป็น flower horn flower horn แดงดีนะ เออ เปลี่ยนพี่เขาจะใส่ยาเหลืองไว้ด้วยนะครับ ส่วนด้านบน ห้าร้อย ก็ flower horn เช่นกันนะครับ flower horn แดง โอ้แต่ mark ยาวเต็มตัวเลย ถัดมาด้านนี้ ฟลาวเวอร์ฮอร์น มุกนะครับ แต่ทำไมท่อเพศเป็นแบบนี้ คือลักษณะท่อเพศเขาคล้ายตัวเมียเลยนะครับ คล้ายตัวเมียเลย แต่ผมไม่การันตีนะ <laughs> ดูยากเนาะปลาฮอร์โมนบางทีเขาเป็นตัวผู้ฮอร์โมนตัวเมียก็เคยมีนะครับ ก็คือตัวเมียหัวโหนกกันแหละ นี่ตัวนี้สองเอ่อพันสองนี่นะฮะ ราคาพันสองตัวนี้ค่อนข้างสวยครับ หัวเห็ดเลย หัวค่อนข้างใหญ่ มุก เนื้อ เนื้ออมเหลืองนะครับ ตัวเนี้ยลูกเอฟมาเลย เนื้ออมเหลืองทั้งตัวเลยด้วยนะ แต่เป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ เหลืองไม่ได้ไม่ใช่เหลืองเข้มแบบ เอฟ สอง เนาะ หัวสวยดี มาร์กยาวนะครับ มาร์กยาวตัวนี้ พันสองร้อย บาท อ๋อ ด้านล่างเป็นปลาใหญ่ ฟลาวเวอร์ฮอร์น ปลาใหญ่นะครับ ไซส์ทำพันธุ์ได้ ไม่มีราคานะครับตัวนี้ ปลาน่าจะเจ็ดนิ้วได้อยู่นะครับ เฮ้ย ตัวนี้น่าเอาไปทำกำฟ้าถ้ามีเชื้อนะปลาหกเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ ไม่มีราคาเหมือนกันเนาะ วันนี้ได้ดูปลาใหญ่แต่ว่าไม่มีราคานะครับ ถัดมาด้านบน ตัวนี้กับตัวนี้ คล้ายๆคอกเดียวกันเลยนะครับ คล้ายๆใกล้เคียงกัน เก้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยาจาก พันสองร้อย หน่อยด้านบน หกร้อย บาทครับเอ่อ ตัวบนตัวนี้มีความแปลกดีนะครับ ก็คือใต้คางยันยานเนาะ เป็นเนื้อยันยานมาใต้คาง ส่วนถัดมาตั้งแต่ พันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เหลือ พันสองร้อย นะครับ โอ้ สวยใช้ได้เลยนะครับ หัวใหญ่มากด้วย ปลาทรงกระชับนะครับ ทรงสั้นกระชับ หัวเขาใหญ่จังเลย พันสองนะครับ ราคาลงแล้วจากพันห้าเมื่อเช้านะ คิดว่าเป็นราคาตอนเช้า ถัดมาด้านนี้ ฟลาวเวอร์ฮอร์น นะครับ อ๋อ มีปลาใหญ่อยู่ด้านล่างอีกสองตู้ ตัวนี้ออกมุกนะ เครื่องคุมท้าย ลูก F แหละ แต่ F อะไรไม่ทราบนะครับ โอ้ ตัวนี้มุกสวยนะ ขอดูด้านข้างหน่อย อ่า หนู หนู หันทางนี้ <laughs> ไม่สนโลกเลย อ่า มาหันละ อืม ส่วนด้านบนก็ flower horn เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น flower horn แดง ตัวนั้นเป็น flower horn มุกนะครับ ส่วนราคามีรอยลบออกอ่ะ น่าจะเป็นปลาขึ้นใหม่นะครับ ปลา ปลาตัวเก่าอยู่ในตู้เมื่อเช้าน่าจะขายไปแล้ว นี่ไงมาไม่ทันนะครับ ใส่ดาวไว้ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะครับ แต่ใส่ดาวไว้ ขายไปแล้ว ตัวนี้ออกไปทาง กัมฟานะครับ เนี่ยกัมฟา ด้านล่าง flower horn ทั้งสองตัวเลย ส่วนด้านนี้ด้านสุดท้ายนะครับ เป็น flower horn ลูก F แหละเนาะ มุกอย่างนี้ ก็หมดแล้วนะฮะ สำหรับร้านพี่ลงร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีร้านในอีก ซึ่งไม่ทราบว่ามีปลาไหมนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในอีกนะครับ ก็สำหรับร้านพี่ลงร้านนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ มีปลาสวยๆน่าชี้เป้าไปเลี้ยงก็มีพวกนี้นะครับ ราคาพันสองเนาะ ราคาเก้าร้อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบปลาหัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีปลา ที่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะ คิดว่านะทำพันธุ์ได้มีสองตัวเนี้ยก็น่าสนนะ ถ้าชอบปลาแดงก็แบบนี้นะครับ ถ้าชอบปลามุกก็แบบตัวนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบปลาหมอสีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ